กราบทักทายสำบายดีมิตรรักฮักแพงของกระท่อมพิณแคนสุขุสุคนนะครับ มื้อนี้นั่งอยู่ข้างนอกได้ยินเสียงดังปุ๊กปุ๊กปุ๊ก มีกลิ่นหอมๆมาเลยสิพาสุขุสุคนไปเบิ่ง ทาง แม่ครัวเฮ็ดหยังกินเนาะครับคือหอมคักแท้นะครับ เบิ่งกันว่าเป็นอิหยังเนาะครับ เป็นแกงอะไรเนาะเอาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาแล้วเมนูอะไรเนี่ย นี่จะเป็นทุเรียนนะครับทุเรียนทุเรียนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็น อะไรใส่อะไรเนาะอ้าวนะครับนี่ น่าจะเป็นแกงส้ม ทุเรียนนะครับ เดี๋ยวต้องถามแม่ครัวดูก่อนว่าใช่หรือเปล่านะครับ ดูวิธีทำนะครับ ฝีมือ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ โอ้กลิ่นแตะจมูกแล้วครับ น่าจะใส่หมูนะครับรู้สึกว่าจะ รวนหมูไปแล้วนะครับ เนาะเกิดมากับท่านคือกินอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย แกงส้ม นะครับ จะมีทั้งน้ำมะขามเปียกและจะมีทั้งมะนาวด้วยนะครับใครชอบเปรี้ยว ยังไงก็ใส่ไปตาม อำเภอใจไปเลยนะครับ ไม่ใช่ตามสะดวกนะครับ ตามอำเภอใจนะครับใครชอบเปรี้ยวปรุงรสได้ตาม อัธยาศัยนะครับ อยากให้ ทุกคนได้มา ชมดมกลิ่นนะครับสุดยอดหอมมากนะครับ แกงส้ม ทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่แกงส้มนั้นก็จะต้องให้ พอ ยังไม่ไม่เหิมนะครับ พอหำๆนะครับ หลังจากเราใส่ ทุเรียนไปสักพักนะครับเราก็ต้องหรี่ไฟลงจักหน่อยนะครับ พอให้มันหงๆเลยนะครับและที่สำคัญเราอย่าลืมมนุษย์นะครับโอ้ยอย่าลืมคนนะครับ คนให้ทั่วๆไปก่อนนะครับ คนโคลี่โคลี่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องปิดฝานะครับถ้าปิดฝาแล้วมันจะปูมนะครับ ถ้าปูมแล้วก็มันจะ ไหลมาใส่ เตาแก๊สให้ดำแบบนี้นะครับ ซึ่งเตาแก๊สนี้ก็มาตั้งแต่ตั้งบ้านนะครับ ใช้ทนทาน นะครับ กินก็เริ่มหอมแล้วครับพี่น้องเอ้ยกินเริ่มหอมแล้วนะครับ คุณแม่บอกว่าถ้าจะให้ดีนะครับให้เป็นปลาทะเลนะครับปลากระบอกนะครับ ปลากระบอกหรือว่าปลา แล้วก็ปลาไอ้นั้นก็อร่อยนะครับ ปลา แซลมอนนะครับหัวปลาหัวปลาแซลมอนแม่บอกว่าอร่อยมากมันจะมันนะครับ เมนูแปลกๆแล้วจะหามาให้ให้ชมนะครับอีกสักหน่อย จะให้คุณแม่แกงส้มกล้วยสุกนะครับ <laughs> หรือไปทางไหนเนาะ <laughs> หยอกว่าหัวไปนะครับเนี่ยสไตล์กระท่อมพิณแคนนะครับ ฟังเสียงไปด้วยกันนะครับ นะครับ ทาง คุณพ่อก็ไปเก็บผักนะครับอยู่ข้างนอกก็ไปเตรียมผักนะครับ ผัก หลายอย่างนะครับ ผักก็ได้คือผักนะครับ ผักสวนครัวที่ปลูกก็ ยังติด แตงถั่วก็ยังยังไม่โตนะครับ เราก็กินแกงส้มไปก่อนอีกสักอาทิตย์หนึ่งเราก็กินถั่วกับแตงตามไปนะครับ <laughs> กลิ่นหอมเย้ายวน ชวนรับประทานนะครับแกงส้มทุเรียนแกงส้ม ทุเรียน กลิ่นหอมเย้ายวนชวนรับประทานนะครับพี่น้องแกงส้มทุเรียนแกงส้มทุเรียน น่ารับประทาน กลิ่นหอมเย้ายวนชวนรับประทาน กลิ่นหอมเย้ายวนชวนรับประทาน แกงส้มแกงส้ม ทุเรียนแกงส้มทุเรียนพี่น้อง อืม ปั๊บปั๊บเมนู สุดยอดนะครับ ปลอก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 เสียงสะอื้นมาแล้วครับปลอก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  หลังจาก แกงส้มทุเรียนเสร็จ กระตักใส่ผ้าครับ เท่าสองเท่าปุยกินเขาก้อนงูนะครับ แซ่บๆนะครับ เมนู แกงส้มทุเรียนนะครับใส่หมูนะครับ น้ำยาขนมจีนล้วนหมูนะครับป่น สองเท่านะครับ แต่พอเห็นหน้าบ่ได้ครับบ่ได้ใส่เสื้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแจ้งขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ